สุภาษิตสอนใจ พรหมาติมาตาปิตโร มารดาบิดาเปรียบเสมือนว่าเป็นพรหมของบุตรทั้งหลาย พระคุณของแม่ บุญคุณของแม่ มีมากที่สุดต่อชีวิตของลูกๆทั้งหลาย คำว่าบุญแปลว่าความดี คำว่าคุณแปลว่าประโยชน์ รวมความว่าประโยชน์และความดี หรือความดีมีประโยชน์ ประโยชน์และความดี หรือความดีมีประโยชน์ อันสูงสุดของแม่ที่มีต่อลูกๆนั้น คือ แม่เป็นผู้ให้ชีวิตลูกได้กำเนิดเกิดมาเป็นคน และยังคอยเลี้ยงดูแลลูกด้วยความรักตั้งแต่เล็กจนโต มือทั้งสองของคุณแม่แผ่โอบอุ้ม ประคองคุมเคียงลูกอยู่ไม่ห่างหาย อกของแม่แม่เอียงอุ่นลงเคียงกาย ให้ลูกหายจากความหนาวยามค่ำคืน ตักของแม่แผ่ให้ลูกดังฟูกนุ่ม ประคองคุมลูกนิทราไม่ฝ่าฝืน ประจงจูบจูบลูกรักทุกวันคืน เป็นที่ชื่นชูดวงจิตสนิทใจ ยามจะนอนแม่เฮกล่อมด้วยคำหวาน กล่าวประสานกล่อมด้วยเสียงสำเนียงใส ยามจะกินแม่ก็ป้อนอย่างใส่ใจ ให้ลูกได้อิ่มเอมเกษมสวง